วอกแวก แต่ถ้าเธอวอกแวกเธอจะแย่มากแต่ถ้าเธอนิ่งเมื่อไหร่ รับรองว่าชีวิตนี้ไปได้ไวเธอสังเกตดูว่าบั้งไฟคันจุด พอมันโยแล้วบั้งใดนิ่งๆบั้งนั้นสิขึ้นสูง แม่นหรือบ่แม่น แต่ว่าขันขึ้นไปจุดพอขึ้นปุ๊บเริ่มทรายดอกแดกดอกแดกเนี่ยข้าวเดียวก็ตก อาจจะระเบิดก็ได้จริงหรือไม่จริง ชีวิตเฮาคือกันเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นปรัชญาชีวิต ปรัชญาสอนเฮาว่าคันเฮาสามารถเฮ็ดให้เฮานิ่งๆได้บ่ลอกแลกลอกแลกลอกแลกเนี่ยแสดงว่าชีวิตเฮาสิเจริญก้าวหน้าคันผู้ใดไปใส่งอกแงกงอกแงกงอกแงกสีหน้าบ่ได้เลยจักหน่อยมันก็ล้มไปบ่รอดดอก เหือคือกัน เหือใหญ่เดินทะเล นิ่งมากคลื่นใหญ่ๆมาซัดจึงจึงจึงเนี่ยเฉย แต่คันเหือน้อย เต้นดองแดงดองแดงดองแดงไปในคลื่นผลสุดท้ายจมจ้อย ชีวิตเฮาคือกัน เพราะฉะนั้นเธอต้องฝึกเรื่องความนิ่ง บ่เว้าดูหันใจลึกๆเฮ็ดอีหยังหันใจลึกๆเฮ็ดอีหยังรอบคอบมีสติรับรองชีวิตนี้สร้างได้ง่ายๆรวยได้ง่ายๆทรัพยากรของโลกนี้บ่เป็นสมบัติของไผ แต่ว่าคนที่มีความสามารถเท่านั้นที่สิสามารถดึงเอาทรัพยากรมาเป็นของเจ้าของได้ เรียนอยู่นำกันอยู่นี่หลายคนสิรวยแต่หลายคนสิอดอยากยากจนบ่แม่นเกิดจากหยังเกิดจากโตของเขาบ่รู้จักสรรสร้างบ่ฝึกเจ้าของ เพราะฉะนั้นเฮาได้โอกาสฝึกเฮาต้องเฮ็ดโดยเฉพาะวัยจังซี่นะวัยของเธอเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องหยังเพิ่นเอิ้นว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือวัย จากตั้งแต่เกิดฮอด25 ปีเอิ้นว่าพรหมจรรย์สมัยก่อนเขาสิรักษาความบริสุทธิ์ไว้อย่างดีเด้ ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายไปบ่ายก็บ่ได้ห้องเอาเงิน แต่บ่ได้เลยไปจับผู้หญิงเนี่ยเขาห้องเอาเงินโลดผู้หญิงสิรักนวลสงวนตัวถือว่าขันผู้ใดไปเฮ็ดเสื่อมเสียเนี่ยเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเสียวงศ์ตระกูล เพิ่นสิเอิ้นว่ารักษาพรหมจรรย์แล้วไว้นี่มีอย่างเดียวที่ต้องหาคือความรู้ความหักยังบ่ทันหา หาแต่ความรู้สมัยก่อน พ่อใหญ่ขึ้นบ่มีโรงเรียนก็เสียไปฝากไว้วัดจังสมัยก่อนเรื่องขุนช้างขุนแผนน่ะ จะกล่าวถึงพลายแก้วแววไวเมื่อบิดาบรรลัยแม่พานี้ไปอาศัยอยู่กาญจนบุรีกับนางทองประศรีผู้มารดาอยู่มาจนเจ้าเจริญวัยอายุนั้นได้ถึง15ไม่วายคิดถึงพ่อที่มรณาแต่นึกตึกตรามากว่าปีอยากจะเป็นทหารชาญชัยเหมือนพ่อคุณไกรที่เป็นผีจึงอ้อนวอนมารดาได้ปราณีลูกนี้ใครรู้วิชาการพระสงฆ์องค์ใดวิชาดีแม่จงพาลูกนี้ไปฝากท่านให้เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์อธิษฐานบวชลูกเป็นเณรไว้ อันนี้ก็คือมุ่งตั้งสิแสวงหาความรู้ จังพระไพมณีศรีสุวรรณคือกันก็ต้องไปเรียนออกจากบ้านไปเรียนพาไพมณีไปเรียนเรื่องกระบี่เรื่องเป่าปีเนาะศรีสุวรรณไปเรียนเรื่องกระบี่กระบองซึ่งก็เป็นวิชาการรบได้คือกัน ปีดีจังไดจนมาได้เอามาท่องพระฟังความพรามน้อยสนองทานจึงเล่าความจะแจ้งแถลงไขอันดนตรีมีคุณทุกอย่างไปย่อมใช้ได้ดังจินดาข้าบุรินถึงมนุษย์คุตราเทวราชจตุบาทคำป่าพนาสินแม้นปีเราเป่าไปให้ได้ยินก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา ใจอ่อนนอนหลับลืมสติอันลัทธิดนตรีที่หนักหนาซึ่งสงสัยไม่สิ้นในวิญญาจงนิทราเถิดจะเป่าให้เจ้าฟัง แล้วหยิบปีที่ท่านอาจารย์ให้เขาพิงพุทธาใสดังใจหวังพระเป่าเปิดนิ้วเอกวิเวกดังสำเนียงบางเวงแววเจ้าจับใจในเพลงปีว่าสามีพรามเอ๋ยยังไม่เคยชมชิดพิสมัยถึงร้อยรถบุปผาสุมาไรจะชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลยเขาก็เอิ้นว่าไปหาความรู้แล้วก็เอามาสร้างชีวิต เฮาคือกันเนี่ย สมัยก่อนเพิ่นว่าขันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลขันบ่ไปหาเรียนสิบ่มีความรู้เพราะฉะนั้นความรู้เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตเอิ้นว่าปัญญา มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลนถึงคับแค้นก็พอยังประทังตนอันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียวขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลอาจจะชักเชิดชูฟูสกลเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเราต้องมีความรู้มีความฉลาด เพราะฉะนั้นในวัยอย่างเธอเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องอื่นขันผู้ใดไปยุ่งเรื่องผู้บ่าวผู้สาวเรียนบ่รอด บ่อึด อยู่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าขันเขาเรียนเก่งๆจบม.6 สอบเข้าแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นได้ผู้ยิ่งในคณะแพทยศาสตร์ผู้ชายในคณะแพทยศาสตร์ของมข.เนี่ยมีแต่ผู้งามๆมีแต่ลูกคนรวยๆจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง บ่ต้องมาสนใจ ตอนนี้บ่ทันได้ฮักกันหรอกบ่ทันได้มายุ่งกัน เรียนอย่างเดียวขยันเรียนพ่อเขาไปเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ไปเรียนแพทยศาสตร์ไปเรียนเกษตรศาสตร์ไปเรียนมหาลัยขอนแก่นไปเรียนจุฬาลงกรณ์มหาลัยไปเรียนมหาลัย ดังๆในประเทศไทย ย่างไปใส่ บ่ยากบ่อืดบ่อยากผู้บ่าวผู้สาว มีแต่ผู้งามๆมีแต่คนดีๆ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดเฮ็ดได้สู้ซะกันชีวิตกัดแข้วสู้ บ่ต้องไปสนใจหยังสนใจแต่เรียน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  เรียกว่าไว้นี่หาความรู้พ่อไว้นี่หาความรู้ดีแล้วพ่อไว้กลางคนออกไปทำงานสบายสบายเป็นนางยุโตะเขียนหนังสือลังเทือแลนอ้อมเล่นๆอยู่กลับมาเส้นหนังสือย่างไปใส่ เขาว่าทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมารับ 5,000 อีหยังมาดิมันสบาย เรียนจบแล้วเป็นหัวหน้าคนถ้าไปบอกอันนี้เด้ออันนี้เด้อสั่งไว้หนีไปเที่ยวจ้อยกลับมาเบิ่งไหมมาเรียบร้อยสิด่ามึงอีก อันนี้คือคนมีความรู้ส่วนคนไม่มีความรู้ไปอย่างละแบกข้าวสาร แบกปุ๋ย เฮ็ดงานหนัก ไปแบกปุ๋ยอยุธยา แบกจนล้าเมื่อยเจ้านายเอายาบ้ามาขายให้ เงินที่ได้จากการแบกขึ้นไปหาเจ้านายหมดเจ้าของได้แค่กินกับได้เสพยาบ้ากับทำงานหนัก เขาเอายาบ้ามาหลอกขายเอาเงินเขาขึ้นเบิดเขาบ่ให้เงินมาจ่อยกลับมาบ้านผมมีอย่างเลย พอไปแบกข้าวสารคือกันก็ต้องหาแนวบำรุงเจ้าของเพื่อมันสิแบกได้เอาไปเอามาได้แค่กินเงินเขาหาทางดูดขึ้นหมด มันโง่มันไม่มีสมอง แต่ว่าคนเรียนเก่งๆสบาย น้องสาวหลวงพ่อเดี๋ยวนี้มีบ้าน3หลังหลังละ30 ล้าน มีเงินฝากธนาคารอยู่ตั้ง100 กว่าล้าน อายุว่าท่านหลายเด้ อดีตแม่เขาอยู่ในน้ำพุ่น เสาสาน้ำอยู่เขาเห็นแม่เขาทุกข์เห็นแม่ทุกข์มันก็เลยว่ามุ้ยจะทำให้แม่หายจน ทำยังไงล่ะแม่จะหายจนพี่อ่านหนังสือมากๆแล้วแม่จะหายจนโอ้ยเด็กน้อยๆประถมอ่านหนังสืออุตลุดเลย จากพ่อแม่อยู่ในน้ำยกพ่อยกแม่สั่งคฤหาสน์ให้เลย หลังบักใหญ่มีรถให้ขี่สบายโตมันเองมีเงินกองโจโกอยู่เลยรถเบนซ์2 คันไปซื้อคันแรกมาครับไปทำงานไปตำกันขั้นตำกันปรากฏว่าซ่อมนานแล้วขี่คันนั่งแท็กซี่ถอยเบนซ์มาอีกคันหนึ่งคนคนเดียวไม่มีเบนซ์2 คัน เขาเฮ็ดได้ มู่หลวงพ่อบักหนึ่งเรียนหนังสือนำกันอยู่โรงเรียนสุปการหลวงพ่อจบโรงเรียนสุปการได้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนชาย เรียนอยู่นำกันเล่นอยู่นำกันคราวเดียวเป็นผู้พิพากษาแล้ว เขาถามว่า มึงไปเผาศพพ่อเขาเขาบอกหลวงพี่หลวงพี่ไปอบรมไหนบอกเลยเอาใช้ทฤษฎีผมรับรองว่าเก่งทุกคน เฮ็ดจังไหนวันนี้ย่ามึงเล่นเล่นน้ำมูนี่แหละ เราก็เล่นเล่นแต่ว่าออกจากมูแล้วเราอยู่กับหนังสือ ไปเรียนรามคำแหง3 ปีครึ่งจบนิติศาสตร์ได้เกียรตินิยม เพียงจังใดเรามีวิธีเรียน เราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียนเนี่ยครูสอนหรือว่าสอนกระสังเราเสียอ่านให้ได้8 รอบแต่ละเล่มเนี่ย8 รอบไม่ได้อ่านจนละเอียดละออเด้เอิ้นอ่านจับประเด็นอ่านจับใจความ What is topic What is main idea topic คืออย่างล่ะฝรั่งสิบอกว่าเขาให้เขาหาสองแนวนั่นละหนึ่งคือ what is topic สอง what is main idea topic คืออย่าง เฮ้ย topic คืออย่าง นะ Topic กับมึงอ่ะ Topic แปลว่าชื่อเรื่องชื่อเรื่องว่าจังไดเนี่ยอันอ่านอยู่เนี่ยคันตั้งชื่อเรื่องสิตั้งชื่อว่าจังไดเราต้องฉลาดในการตั้งชื่อเรื่องอันที่สองพอได้ชื่อเรื่องแล้วปุ๊บหาว่าใจความสำคัญมันอยู่หม่องใด main idea คือขอความหลักใจความสำคัญอยู่หม่องใดเวลาอ่านหนังสือหลวงพ่ออ่านสารบัญเบิดแล้วได้ลองเจอทองเป็นเหล่มทองสารบัญมันพอทองแล้วโยงไปดึงใจความข้างในมาต่อเฮ็ดเป็นเน็ตเป็นตะข่ายเฮ็ดเป็นเน็ตเป็นข่ายเป็นตะข่ายโยงไป ใจความสำคัญของในสารบัญมันมีอย่างแน่ เสร็จแล้วพอได้จังสันปุ๊บเอามาอ่านด้วยเสียงเจ้าของอัดลงเทปคาสเซ็ตสมัยก่อนมันมีซาวเบาหน่อยๆอ่ะ เป็นเทปหน่อยๆเนาะเอิ้นซาวเบา อัดแล้วปรากฏว่าทนายผู้พิพากษาผู้นี้เวลาเขาไปใส่เนี่ยเขาจะเอาเทปนั่นแหละฟังอีกวิชาละ8 รอบนางไปโรงเรียนเนี่ยเฮากับมัวแตะเบิ่งข้างทางเนี่ยแต่ว่า ผู้พิพากษาเพิ่นผู้นี้เพิ่นบ่ยอมสนใจหยังเพิ่นฟังเสียงแต่เพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาอัดหูเพิ่นไปพร้อมเสียงเพิ่นเว้าอยู่นี่ยามสอบบ่มีตก ยามสอบบ่มีตกอายุ27 ปีสอบเป็นผู้พิพากษาได้เดี๋ยวนี้เป็นผู้พิพากษาระดับ50หัวของประเทศไทย50 คนเป็นหมู่กันเรียนหนังสือนำกันมาแต่น้อย หลายคนเป็นด็อกเตอร์หลายคนเป็นพันเอกพันตำรวจเอกแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นนายพลจักคน แต่ว่าอยู่พันเอกพันตำรวจเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นเยอะแยะเลยผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่ที่เรียนหนังสือนำกันมีแต่หลวงพ่อผู้เดียวมาเป็นพระ เมื่อมาเป็นพระตายแล้วหมู่มีตั้งแต่เก่งๆกูสิขี้ไล่บ่ได้หลวงพ่อก็เรียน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 หาไปพ้อกันปัดโทษกูสิอยากอายเขาตัวกูบ่เรียน หลวงพ่อก็มาเรียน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 เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเรียนปริญญาเอกแล้วเนี่ยกำลังสิเรียนด็อกเตอร์อยู่เรียนด็อกเตอร์อยู่เนี่ย พอการเรียนดีที่สุด เรียนเสาร์อาทิตย์ค่าเทอมเทอมแรก 78,000 เทอมสอง 57,000ใกล้สิทุกข์ตายแล้วย้อนเสียค่าเทอม ผู้ใดสิซอยเนี่ยผู้ เนี่ยเป็นอย่างมันจะหาความรู้ใส่เจ้าของ บ่แม่นขี้เดา บ่แม่นไปแบบบ่มีความรู้ นกบ่มีปีกคนบ่มีความรู้มันสิขึ้นสูงได้จังได ความรู้หาได้ อยากหาบ่เท่านั้นเองสู้บ่ชีวิต สู้หรือบ่สู้ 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 คันบ่สู้อย่าอยู่เป็นคนนั่นน่ะ ไดโนเสาร์มันสู้บ่ไหวมันสูญพันธุ์น่ะ สัตว์หลายชนิดสู้บ่ไหว ตระกูลใดที่มันบ่สู้ตระกูลนั้นก็สิเป็นตระกูลต่ำต้อยด้อยศักดิ์ศรีในสังคม นั่นคือลูกหลานบ่เป็นก้าว เพราะฉะนั้นเขาต้องสู้ แม่นหรือบ่แม่น หลวงพ่อบ่ได้โปรเจคเตอร์ฉายแม่นสิพาร้องเพลงสู้จังไว้บ่ต้องร้องหรอกเนาะเอาฟังเพราะเวลาหน่อยธรรมดาของหลวงพ่อมันต้องครึ่งวันนะ ครึ่งวันอย่างหน่อยคันหลักสูตรหลวงพ่อก็3 วัน 2 คืนเขาเรียกค่ายพุทธธรรม 3 วัน 2 คืนมีค่ายพุทธธรรมค่ายผู้นำค่ายปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเฮ็ดงานร่วมกับปปส.ดูแล12จังหวัดภาคอีสานตอนบนหลวงพ่อเป็นประธาน เคยของงบปปส.เกือบ10 ล้านเฮ็ดงาน3 ปี อบรมทั่วภาคอีสานทั้งครูทั้งผู้นำชุมชนทั้งเยาวชนอบรมหมด เพราะฉะนั้นเธอตั้งใจเห็นปะจากที่เธอมาใหม่ๆอยากหัวเราะอีกแอ๊กหลังจากฟังหลวงพ่ออะไรมาเรียบร้อยแต่หลายคนก็ยังเฮ็ดบ่ได้ต้องรักษากติกาคือนั่งตัวตรงไม่ค้ำกายซ้ายขวาหน้าหลังยึดไว้กูนั่งตรงบ่นอคันนั่งบ่ตรงย่ำไหนกูผิดแล้วอย่าให้ผู้อื่นมาบอกกูผิดแล้วกูผิดแล้ว จงเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแชร์เชียนใครจะเตือนให้ป่วยการเตือนเจ้าของเด้อ อันนี้คืออันแรกที่เสียให้เห็นคือให้มี ระเบียบวินัยอยู่ในกฎในกติกาอันใดเป็นกฎเป็นกติกา เฮาต้องยึดกฎของโรงเรียนมีอย่างแน่ไปท่านเวลาเลยเคารพธงชาติสุเทือไหว้พระสุเทือเข้าห้องเรียนตรงเวลาอยู่ในห้องก็อยู่ยังมีมารยาทออกจากห้องเรียน ตรงเวลากลับบ้านไหว้พ่อไหว้แม่เฮ็ดให้มันเป็นประจำจังซี่เอิ้นว่ามีศีลคนใดเฮ็ดให้เป็นปกติปกติปกตินั่นล่ะเอิ้นว่าคนมีศีล คันอยากมีศีลคันอยากเจริญก้าวหน้าต้องมีศีลศีลเป็นพื้นนาศีลเป็นพื้นของความเจริญก้าวหน้าคนใดบ่มีระเบียบวินัยคนนั้นเจริญก้าวหน้ายาก นั่นคือพื้นฐานอีหลีก็คือความมีระเบียบวินัยนะอันนี้คือข้อแรก เนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่านหนังสือหาจับสองประเด็นแล้วก็พยายามอ่านอย่าดูถูกเจ้าของอย่าว่ากูโง่อย่าว่าพ่อแม่กูเป็นเจ้าหน้าอย่าสว่ากูดีบ่ได้อย่าว่ากูเก่งบ่ได้อย่าดูถูกเจ้าของ คนเฮาบ่มีผู้ใดเก่งกว่าไผ แม่นหรือบ่แม่น พ่อแม่เฮาให้อวัยวะมาครบถ้วน สมบูรณ์พร้อมแล้วคนรวยก็มีสองมือซ้ำเฮาแม่นหรือบ่แม่น แม่นบ่ คนที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตกับสองมือซ้ำเฮาแม่นบ่ สองตีนเท่ากันแม่นบ่ คนรวยมัน20หน้า10 20หน้า20มือทศกัณฐ์บ่ บ่นะ คันชั่วคันนั้นปวดหัวตายซ้ำเนาะ มันบ่มีทางสองมือสองตีนเพราะฉะนั้นมันเก่งใดเฮาก็ต้อง